สวัสดีครับท่านผู้ชมและนี่คือรายการ ITTRICK กับผมน้องอาทิวนะครับ คืนค้าว่า ของมาก วันนี้เรามารีวิวนะครับ web service เกี่ยวกับ สเปคเกมเลยสำหรับเกมเมอร์โดยจริงตัวจริงครับ ซึ่งทำถึงซึ่งแบบ สนับสนุนโดย System Requirement Lab นะครับ
เรามาไกล
ด้วย
คำนี้ค่ะ
Can You Run It ครับ
เราเป็นพี่น้องชื่อนกกับต้อย
เกมเมอร์หลายคนอาจจะรู้จักเป็นเว็บที่แบบ เราสามารถเช็คสเปคว่าเกมเนี่ย
เรามีคนใช้มาด้วย
เกมไหนได้บ้าง ว่าอยากเล่นเกมสมมติอยากเล่น
ตอนนั่งสมาธิเจนรู้เลยว่ามีพลังงานวิญญาณเข้าใกล้มาก
ไปเลยครับ หากัน
กุฏิหลวงพ่อรอด
ผมอยากเล่น
คืออะไร เราอยากทราบ
พี่เจนเครียดนะครับไม่ได้ พี่เจนร้องไห้ทำไม เราเล่นสปอร์ครับ เรากดดู Can You Run It มันจะใช้ Java นะครับตัวเว็บนี้นะครับเขาจะใช้ Java ดึงสเปคในคอม มาประมวลผลนะครับว่า เราเล่นได้หรือเปล่า อันนี้เป็นเวอร์ชันใหม่นะไม่ใช่เวอร์ชันเก่า อย่าลืมติดตามเรานะครับผ่าน youtube.com/mrmuggletv นะครับ facebook.com/muggle.tv Twitter @muggletvv นะครับแล้วก็ Instagram @น้องทิวครับ เนี่ยมาละ
ใช่ค่ะ อยู่ที่พิจิตรค่ะ แล้วก็ มาทำงานที่อยุธยากันค่ะ
ครับ
แล้วแม่มาด้วย
ก็
แม่อยู่ที่
เขาจะบอกเลยว่าเนี่ยสเปคพื้นฐานคืออะไร
พี่สาว
สเปคหลักนะนี่คือปรับ ultra ได้ครับ ไม่อยู่ดีผีก็เข้าครับคนอดผี ติดเงือบไปทีเดียว นะครับ อ๋อครับ โปรแกรมนี้นะครับไม่ใช่โปรแกรม web service นี้นะครับสามารถ ถ้าอยากใช้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับนี่เป็นเวอร์ชันใหม่เวอร์ชันเก่าเขาจะกรอกชื่อเกมก่อนไว้ค้นหา แต่นี้จะใหม่แล้วมันจะเร็วกว่านะครับ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ